ครับ สวัสดีพี่ๆนาๆที่รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเอาเจ้าโฮ่ ไปเคาะสนิมกับ คุณลุงแนบนะครับ เดี๋ยว จะไปหาคุณลุงแนบครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ป่านะครับ วันนี้ไปสองคนกันลุงแนบ เดี๋ยวจะมีไปสมทบหรือเปล่านั่นรอติดตามชมนะครับ นี่ครับ จะ 100% แล้วนะครับ เจ้าโฮ่ นี่ครับขนอะไรสุดก็จะเป็นไงครับ เห็นหน้ากับครูใส่เลยครับ แต่เช้าเลยนะครับ 6 โมงเช้าครับ ดูครับ วันนี้จะจัดเชลยได้หรือเปล่านะครับออกเคาะสนิมนะครับ เดี๋ยวไปเจิมพะเนียดด้วย จะเจิมได้หรือเปล่า <laughs> สั่งพะเนียดมาใหม่อีกนะครับ เอาเร็ว เอา ขู่คนด้วยนะครับ เล่นป่าด้วย <laughs> เอาเร็ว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  เร็วเร็ว โชว์ FC หน่อย FC เจ้าโฮนะครับ ที่ติดตามอยากชมมานานนี้ครับ วันนี้ได้ชมแน่นอนครับ แต่ไม่รู้จะจัดได้หรือเปล่า <laughs> จะคุมนกเกินหรือเปล่านะครับ ถ้านกป่าตัวไหนใจถึงก็ นั่นนะครับ ตัวนั้นแหละครับ ตัวไหนตัวนั้นเชลยนะครับ ขึ้นไว้นะครับ เชลยเจ้าโฮ่ เก็บเข้าค่ายอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวถ้า FC สนใจเชลยนะครับ มีอยู่นะครับเชลยสายภูเขาสายทุ่งนะครับ สนใจ ไลน์มาสอบถามเลยนะครับ หรือโทรก็ได้นะครับ เบอร์โทร 085-306-2075 นะครับ ไม่งั้นก็ไล่ดูคลิปเก่า ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเนาะ เดี๋ยวดูรายละเอียดเอาเนาะนกเชลย เดี๋ยวไปดูนกเชลยแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเจ้าโฮเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปเจอกันบ้านลุงแนบเนาะ เดี๋ยว นี่ครับเจ้าโฮ คึกจัดละ <laughs> นู่นนะครับนกเชลย นี่ นี่นกเชลยนะครับ สายเขานะครับ เมื่อกี้ตัวไหนโยนไม่รู้ครับสองกุกเต็มเลยนะครับ นี่ครับนกเชลย เดี๋ยวมีอีกนะครับ เดี๋ยวมีอีกไปชมครับ นี่นะครับ นกเชลย มีนะครับมันยังหนาวๆอยู่ ก็กลุ่มอยู่นี่ อันนี้ก็สายภูเขานะครับ นี่ครับเหลือประมาณแค่นี้ท่านใดสนใจก็โทรสอบถาม หรือไลน์มาสอบถามก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเตรียมตัวไปต่อนกแล้วครับ ไม่มีโอกาสถ่ายสักทีนะครับเพิ่งว่างวันนี้ก็ถือโอกาสถ่ายเจ้าโฮกันตะเลิดมา เดินมาถ่ายพอดีเนาะ นี่ครับ นกเชลย มีเสี้ยนสอตัวหนึ่งนะครับเสี้ยนสอเยอะๆเลย นี่ครับดินปกตินะครับสายภูเขามาไว้ไกลๆหน่อย <laughs> เดี๋ยวไปรอชมกันที่ป่านะครับ
นี่ไหม
นั่น นี่ครับวันนี้ก็ถึงไม้ครับนี่มากับลุงแนบครับลุงแนบสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวเจอกันเนาะวันนี้เดี๋ยวจะหมานหรือเปล่าลุงแนบเอานกใหม่มาเนาะ โอ้โหขันแล้ว <laughs> ได้ยินนกป่า เนี่ยขันอยู่เนี่ย เอ้านกใหม่ลุงจ้วลุงแนบก็เอาอ่ะ โอ้สุดยอดนะ โอ้วันนี้เดี๋ยวมีจวดนะลุงเนาะ โอ้โหขนาดขนป่ายังไม่หลุดนั่นน่ะ อ่ะลุงเดี๋ยวไปใส่กันเนาะลองดูสักตั้งตรงนี้
ไปไหนอะ
นั่นเดมันไม่มีต้นใส่ดูดีๆก็อยู่ข้างในนู่นนะครับ
ไปใส่แถวไหน
นั่นสิ ตอนนี้มันไม่มีที่ใส่ด้วย สายทุ่งชายทุ่งนะครับเดี๋ยวรอชมนะครับ ครับหมายนี้ปรากฏว่า ไม่มีนกเข้าร่วมนะครับคุณลุงแนบก็จะไปเก็บนกแล้วครับ ผมให้แกไปใส่ นู่นนะครับกลางนาหมอๆเลยแต่ไม่มีนกเข้านะครับ อยู่รอบๆมันไม่เข้าเดี๋ยวจะย้ายหมายครับ แกเดินเก่งครับ ผมใส่อยู่ที่แรกใส่อยู่ นู่นนะครับ แกเดินมาเนี่ยแกเดินมาโอ้โห น่าจะโล2 โลครับ เดินหาที่ใส่ <laughs> เพิ่งได้ใส่ตรงนี้ครับ ไม่มีนกเข้าร่วมกันเลยชวนกันย้าย จะลองไปหมายอื่นดูครับเผื่อมีเข้าร่วมเพิ่ง9 โมงกว่าๆนั่นนะครับแกไปเก็บแล้ว โอ้นกแกก็ขันดีๆนะครับ ถ้าเข้าร่วมนี่เสร็จเลยต้นนั้น นกป่าไม่สู้ ป่านี้นะครับ แต่ขันดีนะครับแต่ไม่เข้าใกล้เลย <laughs> เขาเลี้ยงวัวนะครับที่ต่อมันน้อยครับเขาล้อมลวดไฟนะครับก็ไม่กล้าเข้าไป เดี๋ยวเจอกันใหม่หน้าครับจะมาหรือเปล่าวันนี้ มันจะเป็นแบบนี้ทุกป่าหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจครับแต่ทีมงานไลน์มาบอกครับ จัดหนึ่งแต้มแล้ว อาจารย์ต่อยนะครับจัดแล้วสายหมาน <laughs> โทรหาไม่รับนะครับสงสัยรุ่นนกอยู่เดี๋ยวรอชมหมายต่อไปนะครับ วันนี้กับคุณลุงแนบสองคน ลุงแนบเอานก ใหม่มาลองผมก็เอานก เจ้าโฮ่นะครับ <laughs> มาเคาะสนิม โอเคครับผม ครับตอนนี้ก็ กำลังเดินทางเนาะเดี๋ยวลุงแนบเดี๋ยวพากันขึ้นเขาเลยเนาะวันนี้ <laughs> พากันขึ้นเขาไปเอานกเขาเลย เล่นที่ราบแล้วไปบนเขาเลยนู่นเขาอยู่นู่นนะครับ นี่กำลังเดินทางนี่ครับนก
เนี่ยผมเดินมาถึงเนี่ยเมื่อกี้
เนี่ยโอ้ลุงแกเดินเก่งเดินมาถึงเนี่ยครับประมาณ2 กิโลไม่ขาดหรอก <laughs> เดินไปเดินกลับอ่ะไม่ได้ใส่นกครับเดินมาหาที่ใส่ มันไม่มีที่ใส่เป็นนกทุ่งแล้วแถวนี้เขาเลี้ยงวัวกันเยอะเขาล้อมลวด แล้วมันมีไฟด้วย ก็เลยไม่กล้านั่นก็เลยกว่าจะหาต้นใส่ได้ก็ ยากครับพอหาใส่ได้นกนี้ก็ต้องเลยพากันย้ายอีก ไปครับ วันนี้ทั้งวันครับ <laughs> เดี๋ยวลุงเดี๋ยวพาขึ้นภูขึ้นเขากันเลยทีนี้อ่ะเดี๋ยวรอชมนะครับรอชม ลุงแม่พาไปแล้ว ขึ้น รถพ่วงข้างมานะครับวันนี้ เดี๋ยวเราติดตามชมนะครับ ลุงวันนี้ พากันขึ้นเขาจนได้นะลุงนะ
กำลังขึ้นเขา
โอ้รถขึ้นไม่ได้ต้องเดิน มันก็แห้งอยู่นะทาง แต่แม่เปื้อน รถไถเขาลากข้าวโพดนะครับ
โอ้ มาไม่ได้แล้ว
ติดเดี๋ยว ลำบากอีก <laughs> โอ้นี่ครับสัมภาระ ใจมันรักนะลุงเนาะ มาฝึกนกก็ยังดี ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอชมครับเดี๋ยวจะหานู่โอ้ลุงที่สวย นี่ครับขึ้นเขา <laughs> ต้องเดิน ลุงแนบเดินเก่ง
เขาสีข้าวโพดนั่น
โอ้เนี่ยรถเขาอะ ต้องไปไกลๆเข้าสักหน่อย เดี๋ยวขึ้นไปทางนี้
รถเขาไม่กลัวอะไรเลย
<laughs>
เก่งว่ะ
โอ้ดูทางครับนี่ สายภูเขามาแล้ววันนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวหาที่ใส่กันนะครับ นี่ลุงแนบ ร้อนแล้วโหเจ้าโหก็จะตากแดดอีกซะแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวรอชมครับ โอ้เหนื่อย แค่เดินหน่อยเดียวเหนื่อยแล้วครับ ขึ้นเขาขึ้นเขา นี่ครับ รอชมนะครับรอชม
นกช่วงนี้มันลงกิน เหยื่อแล้ว
ใช่แล้วก็เอานกเราไปใส่ไว้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวนกเราขันเดี๋ยวมันก็บินขึ้นเองนะ
ใช่ ต้องใจเย็นๆต่อนกสายภูเขา ได้ตัวหนึ่งนี่ก็คุ้มแล้วครับไม่รู้จะได้หรือเปล่า ต้องรอชม <laughs> ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ได้มาผ่อนคลายเนาะลุงเนาะ สนุกไป โอ้ ไม่สุด ลุง
เนี่ยมันลงกินเหยื่อแถวนี้แหละ
โอ้เดี๋ยวรอชมครับรอชม ครับพอเที่ยงแล้วก็ลงมาจากบนเขามากินข้าวครับโอ้นี่ ลาบก้อยนี่ผมห่อมานะครับ นี่ลุงแนบพามากินนะครับ เดี๋ยวลงมาที่ราบแล้วนะลุงขึ้นขึ้นลงลงเนาะวันนี้ <laughs> เดี๋ยวยังไงรอติดตามชมเนาะเดี๋ยวขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนนะครับ เอาละครับมาลุ้นเจ้าโฮ่กันนะครับ ใส่สายไฟเลย <laughs> แต่สายปลา ฝึกสายไฟไปในตัว เอา ได้มันกันแล้วลุงทีนี้ จะเจอพะเนียดใหม่ได้ไหม อาจจะมองไม่เห็น
โอ้ยเหยียบเลี้ยวไปใกล้
มันอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวลุงพะเนียดอะ
โอ้ยมันอยู่ข้างหลังพุ่มนี่วะเนี่ย
เป็นพะเนียดฝั่งเดียว เอาเดี๋ยวมันต้องโดดข้ามไปขึ้นหัวเสาละ เอาโห เจิมพะเนียดใหม่พ่อหน่อยโห นี่อะคารม มันเนาะลุงเนาะ เอาโดดขึ้นหัวเสาฝั่งนู้นเลย เดี๋ยวมันต้องขึ้นหัวเสาเดี๋ยวรอชมครับขอลุ้นนกก่อนครับ
ลง ลงมองแล้วมองแล้ว
ลงไหมลุง อยู่บนหัวพะเนียดเลยนะครับ
เออ
มันต้องลงเนาะลุงเนาะ
ลงลงแน่แหละ
โอ้ลุ้นมันโอ้อย่าลงฝั่งนี้หันหน้ามาฝั่งนี้เยอะ
นี่ หันหน้ามาฝั่งนี้แล้ว
เอาไปฝั่งนู้นโอ้
อ้าว
ย ไอ้โห่คูอยู่เดี๋ยวมันโดดไปอีกมันได้โดดแล้ว โอ้เดี๋ยวมันจะตีไอ้โห่ <laughs> สนุกครับลุ้นมันครับ พะเนียดทางเดียว
ถ้าสองทางมันก็เรียบร้อยไปแล้วไง
เรียบร้อยแล้ว โอ้ดูสวยโห่ขนาดนี้ไม่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวตัวนี้ให้ลุงแนบไปเลี้ยง <laughs> เสียงดีด้วยลุงตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวรอชมครับเอาให้ได้เอาให้ได้ <laughs> อ้าวเรียบร้อยแล้วอ้าวตัวนี้ยกให้ลุงแนบอ่ะลุงแนบไป เอาเศร้าลุง ยกให้เลยนะครับ ลองไปเลี้ยงดูเฉลยเจ้าโห่อะ เป็นยังไงลุงเสร็จจนได้เนาะเจ๋วไหม
เดี๋ยว
โอ้เจิมพเนียดใหม่จนได้เนาะเอาใส่สายไฟเลย ลงเขามากินข้าวแล้วก็มา สายป่าเหมือนเดิม แต่ใส่สายไฟนะครับ มันไม่ อยากใส่นู่นนะครับลกครับโอ้เรียบร้อยครับผมพี่น้อง เจ้าโห่เคาะสนิม ปลดล็อกจนได้เนาะวันนี้ลุงแนบ เราต้องเอาจนได้หรือบอกโอ้โหนู่นนะครับเดี๋ยวลุงแนบเอาลงมาชมเนาะ อ่ะ ยกให้ลุงแนบไปเลี้ยงเลยนะครับโอ้ขนกระจุยกระจายเลย เดี๋ยวรอชมครับ
โอ้ยเก่งมากเก่งมาก
โอ้เก่งมากว่างั้นโอ้เข้าไปเกือบ20 นาทีเนาะลุงเนาะตีอยู่ข้างหลังอะเตโห่นี่ตีเนี่ยมันฉลาด
เก่งมากเขาบอกเก่งมาก
เอาลุงไปรถไปปลดเอา เดี๋ยวไปปลดรถหน่อยนะลุงถือไปเลย
โอ้
สวยไหม
สวยสวย
งามบ่ งามอีหลีบ่ <laughs> โอ้สวยเสียงดีด้วยนะครับเรียกคำคูคำด้วย ให้ลุงแนบไปเลี้ยงดูเฉลยเจ้าโห โอ้บ่ายนี่เจ้าโหทำงานตอนบ่าย 3 มันลุง <laughs> ดูไม่ดิ้นด้วยนะขนาดลุงแนบแปลกๆหน้านะครับนะ
โอ้ย
เดี๋ยวให้ลุงแนบปลดเนาะ มาแล้วมาแล้วเจ้าโห ถ่ายคลิปครับ ถ่ายคลิปให้ FC ดูครับ <laughs> นี่เจิมพเนียดใหม่แล้วเนาะลุงเนาะวันนี้มาแล้วเดี๋ยวลุงแป๊บนึงแป๊บนึง อ้าวปลดเอาเลย <laughs> เอาลุงจับขามันก่อนนะ <laughs> กว่าจะได้แล้วเนาะลุงเนาะอู้โคตรดุเลยนกอะไรไม่รู้ ให้ลุงแนบเอาไปเลี้ยงจะขึ้นไวอย่างผมว่าไหม เฉลยเจ้าโฮนะครับ โอ้ขอสนิม เอาลุงให้มันคูใส่สักหน่อย <laughs> เจ้าค่ะ
เอา
โหคูไหม
เอา
คู
โอ้
เอาโห
เอา
เอาโหเอา
เร็ว
ไม่ดุนะครับแต่จะคูอย่างเดียว
หลุดมือกูไปซะ
<laughs> มีอะไรดีไหมลุงอู้ กระหม่อมแก้ววะเนี่ยหัวสีดังๆเลยนึงเนี่ย
ดู
เกตเป็นไงลุง
ขาดี
โอ้กินดินแล้วครับ <laughs> อู้ขน เจิมพเนียดใหม่จนได้ มันอยู่ไม่ได้หรอกเนาะลุงเนาะ
โอ้ ไอ
เป็นไงลุง
เนี่ย
ขามดีไหม
คำ
หางกี่เส้นลองนับหน่อยหางลุงเนี่ย โอ้หางกำลังออกใหม่นะลุงนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
13เนี่ย
เออ13
โอ้หาง13เส้นของดีอีกแล้วลุง
ไป
<laughs> ของดีเอาไปให้ลุงแนบเลยหาง13เส้นนะครับ นี่เอาลุงมัดนี่มันจะได้ไม่ดิ้น <laughs> นั่นละ เดี๋ยวโฮเดี๋ยวจะไปขึ้นในป่าเนาะทีนี้ลุง <laughs> ของลุงเป็นไงไอต่อไม่ทำงานเลย ยังไม่ทำงานเนาะ เดี๋ยวผมเอาเจ้าโฮไปขึ้นต่อครับแล้วรอชม โอ้ปลดล็อกได้โอเคครับ
เนี่ย
ได้ของดีครับหาง13เส้น แล้วสู้เจ้าโฮดีด้วยนะครับ
มันมาข้างหลังนี่แหละ
ใช่ครับมันเป็นพะเนียดฝั่งเดียว นี่นะครับ <laughs> เหยียบหัวนางควรผมเลย <laughs> เอามาจนได้นะลุงเนาะมาเปี้ยเลย เดี๋ยวไปขึ้นไม้ต่อไปครับ โอ้ไม้สองหนีแทบไม่ทันนะครับ ใส่พุ่มไว้ครับ เห็นนกครับ
เสียงป่าแล้ว
ไอโฮนดิน ของลุง แนบทำงานแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ไปไหม โอ้ยวันนี้ เอาเดี๋ยวโฮเรียกเอาครับ ของลุงก็เรียกเอา เดี๋ยวรอชมครับ จะหมานไหม <laughs> หมานแล้วหนึ่งเต็ม
นี่แหละ
ไปแล้ว โอ้
ไปไหน
นกเขาชวา เดี๋ยวรอชมครับ
ไม่มันบินมาจากนู่น
เอาละครับไม่ถึง5 นาทีเนาะลุงแนบเนาะ เข้าร่วมแล้วขึ้นแล้ว
อ๋อไปแล้วนี่ ไปนู่น
ลุงคิดว่าจะเป็นยังไงอีก <laughs> ไปแล้วลุง
นะ อยู่ฝั่งทางโน้น
เอา โอ้คูแล้ว เรียกแล้ว ไม่เหลือ จัดแต้มสองไหม <laughs> โอ้ไม่พอ5 นาทีเอาแล้วครับมาแล้ว
อยู่นี่
เอา
อยู่ข้างบนนี่
มาแล้ว
อยู่ใกล้ๆกันนะ
เอาโหจัดแต้มสองเลยติด
กระโดดเข้ามาเรื่อยนะ
ไม่เหลืออย่างเงี้ย เรียบร้อยมึง เรียบร้อยมึง
ปั๊บที่เนี่ยปั๊บ
ไม่เหลือ ถ้าโหจัดแล้วไม่เหลือ
ไม่เหลืออยู่แล้ว
ถ้าเข้าแล้วไม่เหลือ เอา โดด เอาอย่าจัดแต้มสองได้ไหม
อยู่ข้างหน้าพะเนียดนะ
เอา อยู่ข้างหน้า เดี๋ยวมันอย่างนี้ไม่เหลือครับ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
โอ้สนุกครับสนุกสนุกรอบบ่าย รอบเช้านี่หน้าหงอยเอาลงไปต้นนู้น
เอา
เอาเดี๋ยวรอชมครับ ลุงแนบว่าไง
ไม่เหลือไม่เหลือ
ดูแกส่องกล้องดูนะครับช่วยกันลุ้น เอาโดดลงมาอยู่หน้าช้างแล้วครับ
โอ้ยปั๊บ
เรียบร้อยอุ้ย
ปั๊บ
<laughs> มันมืดครับมองไม่เห็นขออภัยนะครับ มันย้อนแสงด้วย
ถ้ามันหันหน้าเข้าไปทีเนี้ยกระโดดใส่แน่
นะลุงนะ <laughs> ลุงแนบก็ลุ้นนะครับ
ห่างกันแค่คืบเดียวนึง
เอาโดดหันไหมลุงเอาลมพาไปแล้ว
หันแล้วหันแล้ว
โดดใส่คอนเลย
มองแล้วมองแล้ว
เอา ลมก็เป็นใจนะครับ <laughs> โอ้มันดีจังเลยครับ
มองแล้วมองแล้วมองคอนแล้ว
โอ้ลุงแนบลุ้นสุดใจครับ เอา ลมก็เป็นใจนะครับ เราลุ้นครับเดี๋ยวคลิปจะยาว <laughs>
ไป
เรียบร้อยเอาลุงแนบไปเอาไม้ผมหน่อยตัวนี้ผมขอ <laughs> แบ่งกันคนละตัว เป็นยังไงลุงแนบ
เจ๋ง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 
ถูกใจไหม เจ้าโฮเป็นยังไงตัวนี้ประมาณ10 นาที ลุ้นกันอยู่นะครับโดดไปโดดมา <laughs> ได้ โอ้ตีตื่นตอนบ่ายจริงๆด้วยลุงตัวนี้นกเจ้าโฮนี่ไม่เคยได้ตอนเช้าเลยนะครับถ้าท่านใดได้ติดตามมาครับ
ถ้าเรามานี่ตั้งแต่เช้าไม่ได้
เศร้ากี่เมตรลุงเศร้ากี่เมตร3 เมตรเนาะ
3 เมตร
<laughs> เศร้า3 เมตรก็ติด เอา นี่ เดี๋ยวให้ลุงเนี่ยปลดตรงนี้เดี๋ยวผมจะใส่ขี้เกียจเดินไปรถเอาเนาะเอาลุงเอามันลงมานี่ก่อนก็ได้ โอ้หมานแล้วแต้ม2ตามมาติดๆเลยนะครับลุงไม่นานเนาะลุงเนาะ เดี๋ยวผมจะเดินใส่นี่เนี่ยเอาใส่ใกล้ๆกันนี่เนี่ย อู้ตัวเนี้ย เสียงพอๆกันแต่ดุสู้ตัวนู้นไม่ได้นะลุง อู้ งามงามเดี๋ยวผมถอดสลักก่อน เอาละครับผม ลุงแนบเตรียมถุงอีกหรือเปล่า คูแล้วนกปลาเหยียบไหม
เอออยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆกันนะ
โดด อยู่ไกลไหมลุง นั่งคุยกันโดดเข้าเฉยเลย โอ้เสียงดีจัง โอ้ป่าเดียวจัดแม่มาสามเลย
อยู่หลังตุ้มหลังตุ้ม
ไม่ผมเอาตุ่มออกนอกนะ
เดี๋ยว
โอ้โห
เอาชานออกนอกใช่ไหม
ใช่ถ้าโดดแล้วเสร็จเลย
เออพอดีอยู่หน้าชานสอง
เอา2 ตัวเลย เอาตัวไหนเหยียบ แม่พอเข้าทั้งคู่เลยเนาะลุงเนาะ เอา
ตัวที่มันคู่อยู่นี่แหละมันจะเข้าอ่ะ
หน่อยเดียวเนาะลุงเนาะ
เออเพราะว่ามันอยู่หน้าเนี่ยขยับเข้าไปแล้วนะ
เอา ตัวนี้ยกให้ลุงแนบถ้าได้อะ ผมเอาตัวเดียวพอ
ขยับเข้าไปแล้วนะ
<laughs> ไม่เหลือ ใส่กิ่งตายไปเลยละ เรียบร้อย
เจี๊ยบ
ยังไม่เหยียบ
โดนแล้ว
โดนยังพเนียดลั่นยังลุง โดนยังลุง
โดนแล้ววะ
ไหนเดี๋ยวผมดูให้แน่ใจอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ FC ทุกท่าน <laughs> ใส่ไว้ไกลโอ้ย
มันบังอ่ะ
เหรอ ดูตรงคันฟาดมันหน่อย ยังหรอกลุงวะ นกป่าคูอยู่ ต้องดังเสียน่ะโอ้นกป่ายังอยู่ลุง ยังอยู่
อยู่ตรงไหน
เอาอยู่ฝั่งนู้นโดดมาอีกทีนึงเสร็จเลย
โอ้นั่นน่ะเหรอ
เออ
อยู่ข้างตุ้มมันนะ
นั่นแหละ ทีนึงเสร็จเลย โอ้ยตัวนี้เสียงดีด้วยเสียงเพราะ เห็นไหมครูอยู่เอาโดดเลย โดด
โดดมาก็เกี้ยแล้วเนี่ย
เรียบร้อย เอา ทำประวัติศาสตร์หน่อย ชั่วโมงเดียวจัด3ตัว เอาเดี๋ยวรอชมครับรอชมครับ เอา
ออกมาแล้ว
อ้าว เรียบร้อยอีกแล้วลุงเอายกให้เลยครูอ่าง2คำ อย่าไปเก็บจะโหเอาลุงไปบุกไปเลย อ้าวครูแล้ว แต้ม3ป่าเดียวนี่
โอ้โห
เป็นยังไงลุง ถูกใจไหม
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
<laughs> ยกโอ้ลุงนึง เอาจนได้เนาะลุงเนาะตัวนี้ครึ่งชั่วโมงอะดึงกว่าจะลงกุกเดียวครูอ่างคำ2คำ โอ้โหครูแก่ครูด้วยเจ้าหูจนไม่ครูใส่อะครับ เรียบร้อยจนได้ เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวไปดูเศร้าลุงเนี่ยว่ากี่เมตร <laughs> โอ้ เป็นไงลุงสม นั่นไหมจัดตอนบ่าย เป็นยังไงกูว่าเหนียวดีนัก <laughs> อ่าง ดูครับผมใส่พุ่มไปต่ำๆนู่นที่แรกอยู่ยอดนู่นดึงเอาลง อ้าวพะเนียดหมานนะครับพะเนียดวันนี้ออก ประเดิมนกก็เคาะสนิมพะเนียดก็ได้ใช้งานนะลุง โอ้ นี่ดูผมใส่ FC ทุกท่านดูผมใส่นะครับ
3 เมตร3 เมตร
3 เมตร โอ้โห ผมกิ่งเลย
โอ้ย
ดูลุงดูผม เอาออกได้ไหม <laughs> เอาออกไม่ได้ไม่ให้เด้อนกอะ <laughs> เอาเดี๋ยวเอาลงมา โอเคครับเดี๋ยวไปชมลายกันเนาะอ่างนกอ่างนกอ่างให้ลุงแนบ
สำหรับวันนี้แต้มที่3
อะไรนะลุง
สำหรับไอ้โอ้
ไอ้โห่ <laughs> แต้ม3มายกให้ลุงแนบเลยนกอ่างนะครับ ดูโอ้โห ถ้าเข้าร่วมแล้วไม่มีพลาดเนาะ
สวย
พูดไม่ลุง
เดี๋ยวดูก่อนดูหน้าตาก่อน
โอ้เจิมพเนียดใหม่ นี่หลังใหม่อีกนะครับเนี่ยสั่งมาให้โดยเฉพาะเลย นกก็เคาะสนิมครั้งแรกอย่างจริงจังเนาะ จัดตั้งบ่าย 3อันนี้บ่าย 4ยังไม่ครึ่งบ่าย 4 โมงเย็นยังไม่ครึ่งนะครับ ตีประมาณชั่วโมง10 นาทีได้3แต้มนะครับ แต้มแรกสายไฟใส่ไกลๆป่าเดียวกันนะครับเนี่ย โอ้โห อะลุงเดี๋ยวดูอะไรมีอะไรดีๆไหม
ดูคาม
แต่เป็นอ่างแน่นอนละ อ่างทุกยกโอ้มีปีกกันๆด้วย เอานับหาง1 3
3 4
โอ้มัน3แล้วเนาะ
5
5แล้ว6 7 8 9 10มันถ่ายขนอยู่หาง10 เส้น <laughs> เอาให้โฮคู่หน่อย คู่ไหม
โอ้ยเอา
ถ้าไกลไกลไม่คู่หรอกลุงไอเนี้ยต้องเอาสีห่างๆหน่อยนึง
นี่
เอาโฮคู่เอา
เอา
ไม่เอาอยู่บนต้นคนละอย่าง <laughs> ลุงให้ลุงแนบไป
อยู่บนต้นคนละอย่างกัน
อยู่บนต้นมันคนละอย่าง ตอนเช้าไม่เป็นตาจะได้เลยเนาะลุงเนาะเมื่อเช้าเนี่ยหมดหวังเลย ลุงแนบมาป่านี้กี่ครั้งแล้ว
สองครั้งแล้วเนี่ย
ได้กี่ตัว
ไม่ได้สักตัว
<laughs> ไม่ได้สักตัวเข้าร่วมแล้วแต่ไม่ได้ไอโฮมาจัด3เลยเนาะ เดี๋ยว
พายโฮมาไอโฮเล่นสามเลย
<laughs>
ภายใน
ชั่วโมง
ชั่วโมงกว่า
<laughs> เข้าร่วมไม่มีเหลือ แล้วนกที่มันได้นะครับเสียงเป็นไงลุง
เสียงก็มี
เอาไอ้นี่เรียก <laughs> ดีทุกตัวไอ้นี่นะครับนกอ่าง
เสียงดี
ลายสวยด้วย
เอาไปขึ้นไหนอีก
นั่นน่ะดิ
เอาขึ้นเลย
เอาลุงอยู่เนี่ย โอ้เสียงเอาเดี๋ยวจัดให้ลุงแนบอีกเอา สองกุ๊ก
สองกุ๊กนะ
<laughs> ลุงแนบเดี๋ยวรอชมแต้มต่อไป
ไปจัดที่จัดที่จัดที่
จัดเนาะ <laughs> ไอ้โหไอ้โห
ไอ้โห
นี่วันนี้เสื้อเข้ามาเสื้อเข้ามาเองนะครับเนี่ย เสื้อ เจ้าโห อ่ะ โอ้อย่าไปจัดตัวนี้ให้ลุงแนบก่อนเดี๋ยวไปหาที่ใส่กันนะครับ
หลังคาแล้ววะ
ไม่รู้จะได้หรือเปล่าอ่ะรอชมครับ มาแล้วแต้ม3
ดิ้นจังเลยมึง
อ่ะครับสรุปคลิปเนาะลุงแนบเนาะวันนี้เอาแค่นี้พอ 5:30 กี่แต้มเอาลุงแนบจับโชว์ FC หน่อย <laughs> เอาปลดถุงออกมา ผมให้ลุงแนบไปเลี้ยง2ตัวเลย อ่ะเดี๋ยวออกมาแจ้งๆ หล่นหล่นหล่น เป็นไงลุงแนบเฉลยวันนี้ถูกใจทุกตัว
เฉลยสามแต้ม
ถูกใจทุกตัว
เฉลยสามตัว
ผมให้ลุงแนบไป2เลยเอานกอ่างไปด้วยผมจะเอาตัวที่2ตัวใหญ่ดี
ตัวใหญ่โอ้ลายงาม
<laughs> ลายงาม ไออ่างก็ลายงาม แข้งพันลำอีกแม่ลุงตัวเนี้ย สวยนู่น เมื่อยแล้ว นอนพักผ่อนแล้ว <laughs> จัดสามตัวชั่วโมงหน่อยๆอะ ตีตื้นตอนบ่ายเนาะลุงเนาะปลดล็อกให้ได้ เดี๋ยววันเขาว่าวันจันทร์หน้าเซียนนุบอกว่า ทีมหล่มจะมายังไง เดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะไปกับลุงแนบ ลุงแนบเดี๋ยวเอาบักอ่างไปเด้อลุง อ่ะวันนี้ ก็เอาไว้เพียงแค่นี้เนาะครับแล้วผมจะกลับบ้านแล้วครับ <laughs> พอได้ผ่อนคลายนะลุงแนบเนาะพอได้ลุ้น
จัดสาม ไอ้โหจัดสามแต้ม
ไอ้โฮเป็นยังไง
ไอ้ต่อไม่เอาเลย
<laughs> ถูกใจอยู่เนาะ เราลุ้นมันด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า มาแล้วก็ติดเลยมาคูใส่หลายยกก็จะติดนะครับ ไอ้อ่างอะยิ่งนานเนาะครึ่งชั่วโมงเนาะไอ้อ่างอะ เหนียวเหนียว อ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับ ท่านใดเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะเอาสำหรับวันนี้สวัสดีครับลุงแนบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวติดตามอาทิตย์หน้าเนาะ ติดตามอาทิตย์หน้า อ่ะโอเคครับสำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ